สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา <coughs> อัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เพจบ้านกูมีดี FC นะครับวันนี้เราก็เริ่มจากพระชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากพระชิ้นใหญ่นะครับ ก็วันนี้ผมเอาพระ ศิวลีนะครับพระศิวลีคืบ นะครับพระศิวลีคืบ ซึ่งเป็น นี่ครับ เป็นพระศิวลีคืบแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นพระศิวลีคืบตรงฐานล่าง เขียนว่านะ ชาลีตินะครับนี่ครับ ผิวพรรณสวยมากนะครับผิวพรรณสวยมาก แล้วก็ พบเจอน้อยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาสูงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาสูงเพราะว่า ปลุกเสกเนี่ยนอกจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยปลุกเสกแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อแดง วัดทุ่งคอกนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ ปลุกเสกด้วยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดิน สวยๆเลยครับปีหนึ่งกว่านะครับแบบนี้นะครับราวปีหนึ่งกว่านี่ครับแล้วก็มียันนะครับมียัน โอ้สวยงามมากองค์นี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับวัด เนี่ยครับวัดเนินพระปรางนะครับ ตำบลเนินพระปรางนะครับอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับนี่ครับ พระสวยมาก โอ้โหองค์นี้แกเก็บดีมากนะครับแกเก็บดีมาก นี่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เป็นพระสวยของวันนี้เลยนะครับแล้วก็ดูนะครับมีเม็ดในตานะครับสวยมากนะครับสวยมาก ก็ อันเก่าว่าสวยแล้วนะครับองค์นี้ สวย ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับส่วนอันนี้ก็ของวัด นี่ครับอันนี้เป็น <coughs> ของวัดโคสิตารามนะครับนี่ผมบอกแล้วเห็นไหม นี่ สวยมากครับเป็นพระศิวลีคืบนะครับแบบนี้ทั้งสององค์องค์นี้ได้หนานะครับองค์นี้ได้หนา นะครับเนี่ย สวยมากนะครับต้องบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับแบบนี้ นี่ครับ พระสวยมากนะครับ ก็เป็นพระศิวลีคืบทั้งสององค์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเอาพระ <coughs> พิมพ์ หูใบสี นะครับหูใบสีอกล่องนะครับกรอบกระจกนะครับ มาให้ หลายๆคน ชมกันนะครับ มาให้หลายๆคนชมกัน เป็นหูใบสีอกล่องนะครับพิมพ์กรอบกระจกนะครับเนี่ย วันนี้ใครที่ชอบนะครับสมเด็จหูใบสีเนื้อน้ำมันนะครับอกล่องแบบนี้นะครับจริงๆก็ถอดพิมพ์วัดเกตชัยโยแหละนะครับถอดพิมพ์ไปในทางวัดเกตชัยโยนะครับนี่นะครับองค์ที่1นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ นี่ครับ หูใบสีเห็นไหมครับนี่ครับอกล่อง เกตชัยโยแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์กรอบกระจกนะครับ วันนี้มีอยู่หลายองค์นะครับมีอยู่หลายองค์ก็เลยเอาชุดเนี้ยนะครับเอามาให้ชมนะครับเอาชุดเนี้ยเอามาให้ชมนะครับเป็นหูใบสีอกล่องนะครับมีอยู่ด้วยกัน 4-5 องค์ มาให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันนะครับ นี่ครับว่าของหลวงพ่อกวยสร้างไว้เนี่ยมีกี่แบบมีหลายแบบนะครับแล้วก็เล่นหากันเป็นสากลนะครับแบบนี้ครับหูใบสีอกล่องเห็นไหมครับแบบนี้นี่กรอบกระจกนะครับก็จะมีอยู่ในหนังสือของหลวงพ่อกวยนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับมีกันหลากหลายพิมพ์ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีหลังยันด้วยนะครับหลังยันก็มีนะครับหูใบสีแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อน้ำมันเห็นไหมครับเนี่ย นะครับหูใบสีอกล่องนะครับแบบนี้ องค์นี้ก็มีลงไว้ในหนังสือชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับใครที่ชอบพิมพ์สวยๆแบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดเอายังเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับยังเหลืออีกองค์หนึ่งนี่ครับ อันนี้เป็นแจกกรรมการนะครับอันนี้เป็นบล็อกวัดหลังเรียบเนื้อน้ำมันจัดมากนะครับเนี่ย นะครับสวยมากพิมพ์นี้นะครับหูใบสีอกล่องนะครับเนื้อน้ำมันสวย จัดมากองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับวันนี้ที่เรามาอัปเดตเห็นไหมฮะมีแต่พระสวยพระสวยผิวพรรณดีนะครับเนื้อเข้มขลังนะครับชัดเจนทุกองค์นะครับ แล้วก็เอาพระปกโพนะครับปกโพ ของเดิมก็หมดไปแล้วนะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จปกโพย้อยนะครับ ปกโพย้อยสวยๆนะครับแบบนี้ นะครับมาให้ชมกันนะ มาให้ชมมาให้แบ่งปันกันนะครับ ใครที่ชอบพระสมเด็จปกโพนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีโพกิ่งแบบพิมพ์โบราณ มาเพิ่มให้อีกนะครับแล้วก็มีปกโพ นี่ครับเป็นสมเด็จปกโพองค์นี้นะครับ <coughs> ปางประธานพรฐานบัวนะครับเนื้อผงพุทธคุณโอ้โหองค์นี้สวยจัด องค์นี้สวยจัดผมบอกเลยนะครับว่าสวยจัดจริงๆองค์นี้นะครับเนี่ย ผิวพรรณ สวยจัดจริงๆนะครับ เป็นพุทธกวักนะครับ ปกบัวนะครับพิมพ์พุทธกวักนะครับหายากมากนะครับแบบนี้ สร้างเราปี09นะครับ พระผ่านการใช้ผ่านการปิดทองมานี่ แน่นอนว่าจะต้อง เขาเรียกว่าพุทธานุภาพนี่ไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้นะครับผ่านการปิดทองมาขนาดนี้ประสบการณ์ล้นเหลือแน่นอนนะครับ แล้วก็เรามาดูพระ นี่ครับ เป็นพิมพ์ เข่าตุ่มนะครับแบบนี้พร้อมเลี่ยมนะครับเข่าตุ่มพร้อมเลี่ยมเนื้อออกน้ำมันผสมว่านนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์เข่าตุ่มนะครับ เนื้อออกน้ำมันผสมว่านนะครับแบบนี้ นี่ครับ <coughs> เราไหนๆเราก็อัปเดตเนาะเราก็จะมาดูกันพระสวยๆหลายๆองค์นะครับใครชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอทักมาหาผมนะนี่ครับนี่ก็เลี่ยมโบราณเห็นไหมครับองค์นี้ เป็นพิมพ์เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับแบบนี้ครับอกกระบอกนะครับอกกระบอกมีเนื้อเกินข้างเกตนะครับเป็นนิยมนะครับแบบนี้ นะครับอกกระบอก นี่ครับ เป็นเนื้อสายพิมพ์สายรุ้งแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยแบบนี้นะครับนี้ นะ ก็เอามาเก็บมาฝากมาให้ ได้ดูกันอ้อนี่ยังเหลือ องค์นี้นะครับนี่ครับ ก็ เป็น ไม้งิ้วดำแกะนะครับเป็นพระสมเด็จไม้งิ้วดำแกะนะครับองค์นี้สวยมากนะครับเป็นเกศบัวตูมฐาน3ชั้นนะครับแบบนี้ สวยมากสวยมากนะครับก็ใครที่หาอยู่นะครับเป็นพระไม้งิ้วดำสมเด็จไม้งิ้วดำแกะนะครับสินนี้นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับยุคแรกๆเลยนะครับนี่ไขเคยขึ้นพระสวยมากองค์นี้นะครับเป็นเกศบัวตูมนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้ไหนๆก็อัปเดตแล้วนะครับไม่ให้เสียของเราก็ ยังมีนี่ครับพระสันนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสัน3นิ้วนะครับนี่นะครับเป็นพระสัน3นิ้วแบบนี้นะครับมีทั้งยืนมีทั้งยืนมีทั้งนั่งครับวันนี้พระสัน3นิ้วเนี่ยครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นหลังยันซึ่งหายากมากนะครับ เนื้อดินหลังยันนะครับหายากมากใครที่ หาพระสันสวยๆนะครับพระสันยุคแรกของหลวงพ่อกวยนะครับหลังยันชู3นิ้วแบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดองค์นี้นะครับก็ นี่ครับ พระสวยแล้วก็หายากมากนะครับหายากมาก นะ นี่นะครับ นะเนื้อหาจัดชัดเจนนะ <coughs> ส่วนอันนี้เป็นพระสันนั่งแขนอ่อนนะครับ พระสันนั่งแขนอ่อนนะครับแบบนี้เป็นพิมพ์โบราณข้างเม็ดกับหายากทีเดียวนะครับ แบบนี้หายากครับ พระสันเนื้อดินเนี่ยเป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่านสร้างเสกมาตั้งแต่ก่อนปี 2500 นะครับ ซึ่งหายากนะครับแบบนี้นะครับพระสันพิมพ์โบราณนะครับบางเฉียบเลยเห็นไหม บางเฉียบเลยนะครับกดจนแอ่นเลยนะครับแบบนี้นะครับ พระสวยมากนะครับ พระสวยมาก ก็สอบถามได้เลยนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับแล้วก็ ผมมีพระขุนแผนนะครับสวยๆเป็นทรงพลนะครับขุนแผนทรงพลสวยๆมาฝาก <coughs> นะครับมาฝากกันท้ายคลิปนะครับก็เป็นขุนแผนทรงพลนะครับ เอาสวยๆมาฝากกันนะครับนี่ครับเป็นเนื้อดิน ราวปี 2500 นะครับดูนะครับดูหน้าดูตานะครับดู อกใหญ่ไหล่ผึ่งเห็นไหมครับพระสวยมาก เดิมๆแท้ดูง่ายๆทุกชิ้นนะครับ สวยแท้ดูง่ายๆทุกชิ้นนะครับพระที่หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกเอาไว้ นะครับพุทธานุภาพสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ มีอีกนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นี่ครับเห็นไหมฮะหามาแต่ละองค์เนื้อจัดชัดเจนนะครับแล้วก็ เป็น เรียกว่าเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับทรงพลนะครับเป็นขุนแผนทรงพลแบบนี้นะครับเนื้อดินยุคแรก ช่วงปี 2500 นะครับแบบนี้เห็นไหมครับว่าสวยมากมายนะครับสวยมากจริงๆนะครับ ก็ใครที่ชอบเก็บพระสวยนะครับก็ฝากไว้นะครับกับเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ อย่างน้อยก็แอดติดตามไว้นะครับคุณจะไม่พลาดพระสวยที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยสร้างไว้นะครับ นี่ครับเป็นขุนแผน แบบนี้ครับโอ้โหสวยมากนะครับเป็นขุนแผนมารวิชัยแบบนี้นะครับ เนื้อจัดชัดเจนแล้วดูหน้าดูตานะครับ นี่ครับ ผมให้คุณ ดูหน้าดูตาดูเนื้อหาชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับ สวยมากองค์นี้ นะครับ ผมอยากให้เห็นชัดๆนะครับไม่อยากให้ ลูกค้าเนี่ย พลาดเนื้อหาที่ นะครับแต่ว่า พออัปเดตกลางคืนกล้องมันมักจะไม่ค่อยจะซูมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยเก่งเรื่องการใช้กล้องนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับผมบอกเลยนี่เนื้อ ผงใบลานครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ นี่ครับพิมพ์โบราณเนื้อผงใบลานสวยมาก นะครับ ได้เห็นเนื้อชัดๆแบบนี้นะครับได้ส่องเนื้อจริงๆยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะครับ เนื้อสวยมากนะครับพิมพ์นี้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับว่าอยากได้ของสวยของดีนะครับบ้านกูมีดี FC นะครับเตรียมมาไว้ให้นะครับแล้วนี่นะครับ ขุนแผน โอ้โหหงพายนะครับองค์นี้หล่อ สวยหล่อดูหน้าตาสิครับแล้วก็มีเคลือบเอาไว้เดิมแบบนี้ สวยฉ่ำจริงๆนะครับองค์นี้ สวยฉ่ำจริงๆเนี่ยนะครับคุณดูเคลือบเดิมแบบนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ พระสวยจริงๆนะครับพระสวยจริงๆ ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยเพราะพยายามเก็บเข้าพระที่แบบว่าสวยๆนะครับเอาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับ ก็ยังอยู่นะครับกับนี่ถอดพิมพ์ถ้ำเสือ เนื้อน้ำมันแบบนี้นะครับ โอ้องค์นี้นะครับ องค์นี้นี่ไม่น่าพลาดนะครับพระสวยมากนะครับ พระสวยจัดเลยนะครับสังฆจายขี่ไก่แบบนี้นะครับเนี่ย เพจบ้านกูมีดีเราพยายามรักษาคุณภาพนะครับพยายามหาพระแท้ที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลูกเสกเอาไว้ในยุคต่างๆนะครับที่สวยๆนะครับ เอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องเรานะครับให้กับลูกเพจทุกๆคนนะครับนี่ครับอันนี้ นี่ครับปกโพจากวัดพระปางนะครับแบบนี้นะครับหลวงพ่อกวยสร้างปลูกเสกอีกเหมือนกันนะครับสวยมากครับเป็นเนื้อดินโบราณนะครับหลังมินี่ครับ ที่สุดของความหายากครับแบบนี้นะครับที่สุดของความหายากนะครับนี่นะครับ บอกแล้วนะครับว่าต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆแบบหลายๆพิมพ์นะครับเครื่องรางนะครับแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลับสีผึ้งพรพรมนะครับ นิยมสุดแบบนี้นะครับแล้วก็มีทั้งสิงห์นะครับมีทั้งกุมารนะครับ แบบนี้นะครับมีทั้งสิงห์มีทั้งกุมาร ทองทิพย์นะครับทั้งแบบที่ลมดำเดิมนะครับทั้งแบบที่ นี่ครับเป็นกระไหลทองแบบนี้นะครับ เป็นกระไหลทองพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายต่อหลายแบบหลายต่อหลายพิมพ์นะครับที่ คู่ควร นะครับที่จะเก็บสะสมนะครับนี่ครับนางพญาซุ้มคู่เนื้อแหวกม่านแบบนี้นะครับโอ้สวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ละองค์นะครับหรือมหาอำนาจนะครับนี่ครับพระสมเด็จ ฐานสิงห์แบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆซีรีส์ปี 21 นะครับซึ่งหาไม่ได้แล้วนะครับในช่วงนี้หายากมากราคาสูงมากนะครับ ก็มีให้ทุกคนนะครับมีให้พี่ๆนะครับได้เข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับแล้วก็วนกลับมาที่พระศิวลีองค์เดิมสักหน่อยนะครับว่าสวยมากพระศิวลีคืบนะครับไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดสวยมากนะครับสวยงามจริงๆองค์นี้นะครับหลังยันเนื้อดินนะครับสวยงามมากแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก ปลุกเสกนะครับนี่ครับพระสวยจริงๆนะครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็แคปหน้าจอหรือไม่ก็ add QR code ของบ้านกูมีดี FC เอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับก็ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับ